สวัสดีครับ บันทึกของโค้ชวันนี้ผมก็อยากจะเล่าเรื่องราวประสบการณ์ที่ได้ไป ร่วมกิจกรรมสัมมนารหัสลับสุดยอดมนุษย์ Jumping New List 48 ชั่วโมง เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ 24-25 ธันวาคมที่ผ่านมาครับ อาจารย์สถิตธรรมเป็นสุข ครูทางจิตวิญญาณยุคใหม่ก็จัดกิจกรรมนี้ทุกรอบ 2 เดือน สำหรับผู้ที่สนใจเข้ามาตั้งระบบจิต แล้วก็ ปลดล็อกความทุกข์ ปลดล็อกความเชื่อเก่าไปสู่ความเชื่อใหม่ ก่อนจะเริ่มต้นเล่าถึงกิจกรรมวันนี้ผมก็อยากจะนำภาพภาพหนึ่งมาให้ชม เป็นภาพก้อนเมฆพอดีตอนที่กำลังขับรถกลับนะฮะจาก ที่รีสอร์ทที่เราไปจัดนะฮะบางกอกกอล์ฟสปารีสอร์ทแถวปทุมธานีก็ขึ้นทางด่วนกลับมาที่บ้าน ก็เห็นก้อนเมฆรูปนี้ก็ชี้ให้คุณภรรยาดูว่า ดูไปเนี่ยก็ คล้ายๆภาพพระพักตร์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 เนาะ คุณภรรยาก็เลยถ่ายรูปนี้เก็บไว้ ผมคิดมาตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่เด็กๆว่า ท่านเป็นแบบอย่างของผู้ให้อย่างแท้จริง ผู้ให้ที่เกิดมาเพื่อที่จะให้ มีวันหนึ่งผมก็เดินไปที่ ในห้างสรรพสินค้านี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงใกล้ปีใหม่ใช่ไหมล่ะก็จะเปิดเพลง พรปีใหม่ ก็เป็นเพลงที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงแต่งให้กับ ประชาชนชาวไทย นะ สวัสดีวันปีใหม่ไทยอะไรเนี่ยก็ได้ยินมาตั้งแต่ผมเกิดจนกระทั่งปัจจุบันจึงกลายเป็นเพลงที่แบบว่า พอถึงปีใหม่ เนี่ยพูดไปก็ขนลุกเลย พอถึงวันปีใหม่ก็จะได้ยินเพลงเพลงนี้แล้วก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่พระองค์ท่านส่งความรักส่งความปรารถนาดีจากหัวใจมาให้กับประชาชนทุกคนโหเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่มากๆพอฟังเพลงนี้แล้วก็รู้สึก ได้ถึงว่า แม้แต่วันนี้พระองค์ท่าน จะ ไม่อยู่กับพวกเราแล้วในรูปของกายสังขาร แต่ถ้าเรานึกถึงพระองค์ท่านด้วยจิตใจ ที่ละเอียดอ่อนที่ปราณีตอย่างที่อาจารย์ฝึกฝนแล้วก็ เคี่ยวกรำลูกศิษย์ทุกคนให้เข้าถึงความละเอียดของจิตที่เรียกว่าจิตที่ปราณีต เราก็จะรู้สึกได้ว่าพระองค์ท่านก็ไม่ได้จากไปไหน ไม่มีการเกิดไม่มีการตาย ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เป็นความทรงจำที่เราบันทึกเก็บเอาไว้ ส่วนอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราก็มีหน้าที่ที่ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด วางแผน เพื่อสร้างอนาคตอย่างที่เราปรารถนาจะให้เกิดขึ้น แต่การวางแผนที่จะสร้างอนาคตที่เราปรารถนาจะให้เกิดขึ้นนั้น ในแนวทางที่อาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุขสอน ผ่านการโค้ชหรือว่าการเข้าคอร์ส รหัสลับสุดยอดมนุษย์ Jumping New List 48 ชั่วโมงเนี่ย อาจารย์ก็บอกไว้ชัดเจนว่า ศาสตร์ของตะวันตกทุกวันนี้ก็สอนไม่ผิดนะครับในการที่จะทำให้เรามีความมุ่งมั่นในการที่จะทำให้เราเข้าถึงเป้าหมายชีวิต เพียงแต่ว่าศาสตร์ของตะวันตก จะไม่สนใจ เรื่องของอะไรมากมายในเรื่องของความสำเร็จที่จะได้มา ที่จะได้เงินทองได้ครอบครองได้สร้างธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ แต่ความที่มันยังไม่ปราณีตพอมันทำให้เรามองไม่เห็น ปมด้อยบางอย่างที่เกิดขึ้นเบื้องหลังความสำเร็จที่มันอาจจะทำให้เรา ทุกข์ทรมานใจ กับสิ่งที่ได้ครอบครองธุรกิจ ได้มีเงินมากมายมหาศาล แต่ก็ยังขาดแคลนความสุข ขาดแคลนคนที่เข้าอกเข้าใจ จนบางครั้งรู้สึกเหมือนโดดเดี่ยว มีอำนาจแต่ก็ไร้ซึ่งความสุขมีบริวารแต่ก็หาคนเข้าใจได้ไม่มีเงินทองแต่ก็ไม่กล้าใช้เพราะกลัวว่าวันหนึ่งมันจะหมด นี่แหละครับเป็นปัญหาของจิตใต้สำนึก เมื่อวานอาจารย์ก็บอกชัดเจนว่า จิตใต้สำนึกเนี่ย ก็มีสองประเภทคือจิตใต้สำนึกประเภทรู้ กับจิตใต้สำนึกประเภทไม่รู้ ส่วนมากแล้วเราจะตกหล่มอยู่ในจิตใต้สำนึกประเภทไม่รู้แล้วก็ เกิดปัญหาชีวิตขึ้นก็แก้ไขไปตามสัญชาตญาณเอาตัวรอดแบบเดิมๆเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองรอด ซึ่งของแบบนี้ เราพูดกันก็ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆแล้ว เราไม่สามารถที่จะมองเห็นตัวตนข้างในของเราจริงๆ เรามักจะคิดว่าเราดีแล้วเราโอเคแล้วเราไม่มีอะไรที่ติดขัดที่ต้องปรับปรุงแล้ว ความคิดนี้มันอาจจะเกิดขึ้นตอนที่คุณ มียศถาบรรดาศักดิ์ตอนที่คุณมีตำแหน่งและคุณก็อาจจะเผลอคิดได้ว่าการที่ฉันมีเงินมีทองเยอะแสดงว่าฉันเป็นคนดีฉันเป็นคนเพอร์เฟกต์ฉันเป็นคนที่ถูกต้องแล้ว แต่ถ้าเราฝึกฝนจิตใต้สำนึกอย่างดีพอแล้วก็ยอมรับคำแนะนำจากคนรอบตัว ไม่เกี่ยวนะครับว่าคนที่แนะนำนั้นจะ ตำแหน่ง น้อยกว่าเราหรือว่าจะ ตำแหน่ง อะไรล่ะไม่เท่าเทียมเรา แต่ถ้าเขามีคุณภาพจิตที่ดีพอ เขาก็จะสามารถมองเห็นข้อบกพร่องของเรา บางทีเราพูดด้วยคำพูด ที่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะไปทำให้ผู้คน เจ็บช้ำน้ำใจ เราไม่รู้จริงๆว่าคำพูดนั้นไปทิ่มแทงไปเสียดแทงเขา หรือแม้แต่พฤติกรรมบางอย่างที่เราทำ เราก็เข้าใจผิดว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่สมควรทำ แต่ในมุมมองของคนอื่น ที่ส่วนใหญ่เขามองกลับมา เขาก็บอกว่าเราเป็นคนที่เห็นแก่ตัว เราเป็นคนที่ เอาแต่ใจตัวเอง เราเป็นคนที่ ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น แต่ด้วยการพอเราไม่รู้เราก็ทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆพอใครมาบอกก็ไม่ฟัง เพราะคิดว่าเราดีแล้ว อันนี้แหละครับคือจิตใต้สำนึกที่อาจารย์บอกว่าจิตใต้สำนึกที่ไม่รู้ ส่วนการที่จะพัฒนาจิตใต้สำนึกที่มันไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็ใช้สัญชาตญาณเดิมๆแก้ไขปัญหา สุดท้ายก็เจ๊งตลอด สุดท้ายก็ขาดทุนตลอด สุดท้ายก็ย่อยยับตลอดเนี่ย แล้วก็ยังฝืนทำแบบนั้นอีก เพราะมันไม่รู้ การที่จะพัฒนาจิตใต้สำนึกจากความไม่รู้ไปสู่จิตใต้สำนึกที่รู้แล้วว่าควรจะ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้ว ควรจะอัปเกรดตัวเองได้แล้ว เป็นเรื่องที่ เป็นอาจารย์ก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีใครทำให้ใครได้ แต่ศาสตร์ที่อาจารย์ใช้ ในการโค้ชแล้วก็ในการฝึกฝนจิตเนี่ยก็คือ การสร้างสถานการณ์ การสร้างสิ่งแวดล้อม การใช้กระแสจิตเชื่อมโยงกับสนามพลังงานแห่งอะไรล่ะ แห่งความสุข แห่งความรู้ แห่งปัญญา ซึ่งคนที่ไม่ได้ฝึกจะไม่มีทางเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดว่าการเชื่อมพลังงานแห่งความสุข แห่งปัญญา แห่งจิตเหนือสำนึก หรือว่าจิตจักรวาลมันเป็นยังไง ผมก็เหมือนกันนะครับ พอย้อนกลับไปเมื่อ3ปีที่แล้ว ผมก็งงตึบว่า มันคืออะไร การเชื่อมโยงมันคืออะไร กว่าผมจะมาเข้าใจ กว่าผมจะมาเก็ตวิธีการเหล่านี้ก็เข้าปีที่3 แต่คุณผู้ฟังไม่ต้องตกใจนะครับว่าโอ้มันจะต้องฝึกฝนในแบบที่ผมฝึก ผมกับผู้ฟังฝึกคนละอย่างนะครับ เพราะว่าผมฝึกในการที่จะเป็นโค้ช ส่วนผู้ที่มารับบริการ ผู้ที่ต้องการปลดล็อกชีวิต ก็ไม่ต้องไปเข้าใจกระบวนการอะไรที่มันลึกซึ้ง เหมือนกับเราอยากรู้ว่า ปอดเรามีปัญหาไหม เราก็แค่ไปเอ็กซเรย์ปอด เพราะเราต้องการผลว่าอยากจะรู้ว่าปอดเรามีปัญหาแล้วเราจะแก้ไขปัญหาปอดเรายังไงถ้ามันมีปัญหา แต่ในส่วนของคนที่ อยากรู้ว่าวิธีการอะไรที่จะทำให้รู้ว่าปอดคุณมีปัญหาหรือเปล่า เขาก็จะหาทางสร้างเครื่องเอ็กซเรย์ขึ้นมา อันนี้มันยากกว่านะครับ ในการที่จะไปเรียนรู้วิธีการสร้างเอ็กซเรย์เพื่อที่จะ ให้คนอื่นได้รู้ว่าปอดคุณมีปัญหาหรือเปล่า ตับไตไส้พุงภายใน มันก็จะสามารถรู้ว่า เรามีปัญหาตรงไหนผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ซึ่งใช้เวลานานกว่ามากกว่าแต่สำหรับคนทั่วไปไม่ต้องหรอกครับแค่มาโค้ชแค่มาฝึก แล้วก็ได้ผลลัพธ์เลยเดินเข้าเครื่องเอ็กซเรย์แล้วก็รับผลไปเลย ไปแก้ไขไปใช้ชีวิตให้มัน อะไรล่ะให้มันตรงกับข้อบกพร่องที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พัฒนาสิ่งที่เราดีอยู่แล้วให้มันดีขึ้นนี่นะครับการสร้างสภาวะสิ่งแวดล้อมในคอร์ส 48 ชั่วโมงก็เป็นเรื่องที่ ลึกซึ้งเป็นเรื่องที่ คนที่เข้าใจเรื่องจิตอย่างแตกฉานเท่านั้นจึงจะทำได้ นะครับในส่วนของการร้องไห้การสั่นสะเทือนการ ตะโกนอะไรพวกนี้ สัมมนาอื่นก็มีไม่ได้แตกต่างกันแต่ส่วนที่ อาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข นำมาใช้และที่อื่น ไม่มีในส่วนที่เรามีคือการ jumping การ jumping ก็คือระหว่างที่เราเห็นภาพตะโกนมีน้ำตาร้องไห้เนี่ย ถ้าเราไม่มีกระแสพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่จะมา ช่วยสั่นสะเทือนอารมณ์ มันไปไม่ถึงหรอกครับไอ้ความรู้สึกให้อภัยไอ้ความรู้สึกรักตัวเองไอ้ความรู้สึกซาบซึ้ง กับความรักกับบุญคุณของพ่อแม่เนี่ย ส่วนมากจะติดอยู่แค่ก้านสมองติดอยู่แค่ความรับรู้ในระดับของสมอง มันเข้าไปไม่ถึงจิตใต้สำนึกเพราะว่าการที่จะลำเลียงข้อมูลเหล่านี้เข้าไปถึงจิตใต้สำนึกได้นั้นมันอาศัยพลังงานที่มีความย่านความถี่สูงมากๆจะเรียกว่าความรักความซาบซึ้งใจ พูดถึงความซาบซึ้งเนี่ยอยู่ๆมันจะให้ซาบซึ้งก็ไม่ได้นะครับมันต้องผ่านการบิ้วเหมือนเราดูหนังสักเรื่องหนึ่งแล้วมันติดตราตรึงใจเนี่ยเรียกว่าซาบซึ้งติดตราตรึงใจในแง่ที่เป็นหนังความรักโรแมนติกเป็นหนังที่โอ้โห ผ่านไป5ปี10ปีตลอดชีวิตก็ยังจำเรื่องนี้ได้อยู่นี่มันคือความซาบซึ้ง ยิ่งคุณซาบซึ้งมากๆคุณดูกี่ครั้งคุณก็สั่นสะเทือนมันมากๆเนี่ย มันจะเข้าไปสู่จิตใต้สำนึก และสุดท้าย ชีวิตคุณก็จะคล้ายๆหนังเรื่องนั้นแหละครับ ถ้าเป็นหนังที่พี่พระเอกประสบความสำเร็จมุ่งมั่นแล้วคุณซาบซึ้งกับมันมากๆโอ้โหคุณจะเป็นแบบนั้นเลย แต่ถ้าเราไปซาบซึ้งหนังที่อกหักรักคุดโอ้โหชีวิตก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่าข้อมูล มันตกลงไปในระดับของจิตใต้สำนึกจึงต้องมาปลดล็อกกันไงครับเพราะเราเข้าใจผิดว่าไอเราไปซาบซึ้งกับหนังอกหักรักคุดเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีจริงๆแล้วคุณกำลังจะชี้นำชีวิตให้เป็นไปในแนวทางนั้นก็ต้องมาปลดล็อกกันอีกเห็นไหมครับว่าจิตใต้สำนึกที่มันไม่รู้เนี่ยมันก็ส่งผลกับชีวิตของเราแบบที่เราคาดไม่ถึงเหมือนกัน สำหรับครั้งต่อไปก็น่าจะเป็นเดือนมีนาคมนะครับที่คอร์สรหัสลับสุดยอดมนุษย์ Jumping New List 48 ชั่วโมงจะจัดอีกครั้งหนึ่ง ก็ ต้องรีบจองพื้นที่กันไว้นะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกชีวิตกัน ระหว่างนี้ก็สามารถที่จะใช้บริการโค้ชส่วนตัว คือโค้ชส่วนตัวเนี่ยมันจะได้ในแง่ของความลึกซึ้ง ความปลดล็อกปัญหาที่เป็นส่วนตัวของเราจริงๆ ส่วนคอร์ส 48 ชั่วโมง มันจะได้ในแง่ของพลัง ได้ในแง่ของความเข้าใจชีวิตที่เราจะใช้ชีวิตนี้อย่างไรให้ประสบความสำเร็จ เราจะไปต่อกับชีวิตนี้อย่างไรให้มันรู้สึกเข้าถึง อะไรล่ะ ความมั่งคั่งภายในจิตใจ ให้จิตใจนี้มันมั่งคั่ง มันร่ำรวยบริบูรณ์ในตัวของมันเอง แล้วมันจะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามา นี่นะครับ คือศาสตร์ของ The Master Coach Academy อาจารย์สถิตธรรมเป็นสุข ครูทางจิตวิญญาณยุคใหม่ ซึ่งท่านได้ถ่ายทอดให้ด้วยความรักและความเมตตา ส่วนท่านที่ยังไม่พร้อมเข้าระบบทั้งโค้ชส่วนตัว แล้วก็คอร์ส 48 ชั่วโมง ก็สามารถที่จะ ติดตามรายการสนทนากับจิตใต้สำนึก ไลฟ์ทาง Facebook ของอาจารย์สถิตธรรมเป็นสุขได้เป็นประจำ รายการนี้ก็คือคอร์สออนไลน์ดีๆนี่เองนะครับ อาจารย์สอนแบบไม่คิดมูลค่าใดๆ ฟังเถอะครับ ถ้าอยากจะเอาดีกับชีวิต ลงทุนกับชีวิต เอาจริงเอาจังสักที อย่าทำอะไรเหยาะแหยะทำอะไรแบบไม่เป็นชิ้นเป็นอัน อย่าทำอะไรที่แบบว่าครึ่งๆกลางๆนะครับ ฟังรายการนี้อาจารย์ก็จะ ส่งกระแสจิตกระแสความรักเข้าไปสนทนากับจิตใต้สำนึกของผู้ฟังทุกคน แล้วเราก็จะค่อยๆรู้สึกดีขึ้นกับชีวิต และชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงอย่างที่คุณต้องการ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับฟังผมในวันนี้โค้ชโจ้ขอขอบคุณและขอทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสครับ สวัสดีครับ